สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ต้มจืดหน่อไม้สด ใส่เนื้อขาหมู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อขาหมู กระเทียม รากผักชี เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว หน่อไม้สด เดี๋ยวเราจะนำหน่อไม้สดมาต้มก่อนนะครับ ก็ทำการต้มหน่อไม้สดไปก่อนนะครับ สักระยะหนึ่ง เพื่อให้หน่อไม้เราจืดนะครับ นี่เมื่อต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพักใส่ชามเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะตั้งน้ำ แล้วก็จะนำเนื้อขาหมูลงมาลวกก่อนนะครับ ลวกเพื่อให้เลือดในเนื้อขาหมูเราสุกนะครับ เมื่อเวลานำไปต้มแล้วจะทำให้น้ำซุปของเราใส น้ำจะไม่ข้นนะครับ น้ำใสน่ารับประทานนะครับ ก็ทำการลวกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นมาพักใส่จานเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก็นำน้ำใส่หม้อตั้งเตานะครับ ปิดฝาไว้รอให้น้ำเริ่มร้อนนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาจนน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝา จะเห็นว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำรากผักชีและกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ เราก็ จะนำเกลือนะครับ นำเกลือใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ วัตถุดิบในการปรุงก็มีแค่นี้นะครับ นี่เมื่อเราตั้งไว้ ให้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ หน่อไม้สดนะครับ ที่เราทำการต้มไว้นะครับนำมาใส่ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ขั้นตอนไม่เยอะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อขาหมูนะครับ ที่เราไปลวกไว้ ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะนำฝามาปิดนะครับ แล้วก็ปล่อยตั้ง ต้มไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้เวลาต้มไปสักระยะหนึ่ง ให้หน่อไม้และเนื้อขาหมูของเราสุกนะครับ นี่เราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เปิดไฟอ่อนที่สุดนะครับ ตั้งเคี่ยวไว้นานๆเลย เดี๋ยวขอชิมน้ำดูนิดนึงนะครับ ว่าน้ำที่เราปรุงไว้ได้ที่หรือยังนะครับ ท่านถ้ายังไม่ได้นะครับ ขาดอะไรตรงไหนเราก็เพิ่มไปตามชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ นี่เราตั้งมาจน น้ำแกงของเรานะครับ เดือดดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนตักใส่ชามเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของต้มจืดหน่อไม้สด ใส่เนื้อขาหมูที่เราตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ